พี่น้องที่รักทั้งหลาย ผมจึงบอกว่าคนไทย 70 ล้านคน นี่คือ1 ใน 3ของคนไทย 73 ล้านคน และเป็นคนอำนาจเจริญ ตบมือให้หน่อยพี่น้องเอ้ย นี่คือหัวหน้าพรรคที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ประเทศไทยอะ เป็นหัวหน้าพรรคตั้งแต่อายุ 38 ปี มีไหมอะ ไม่มี
ส่วนคณะกรรมการของเรานี่ยังมีอีกเยอะครับ วันนี้ได้ประชุมกันเสร็จแล้ว เราได้เดินทางหลายท่านต้องเดินทางกลับไป ไม่สามารถที่อยู่ร่วมงานในค่ำคืนนี้กันได้ แต่วันนี้เป็นการที่จะต้องสื่อให้พี่น้องพรรคเพื่อชาติไทยว่าได้ทำกิจกรรมการประชุมวางแผนถึงเป้าหมายของการที่จะได้มาซึ่งสสของพรรควางแผนถึงนโยบายหลัก นโยบายเร่งด่วนของพรรคและก็วางการทำงานการเมืองของพรรคนะครับ ครับ ก็จะขออนุญาตพี่น้องพรรคเพื่อชาติไทยที่ใส่เสื้อพรรคแล้วขอเชิญขึ้นมาถ่ายรูปร่วมกันทุกคนนะครับ ขอลุกจากที่โต๊ะที่นั่งก่อนขอเชิญทุกคนครับที่ใส่เสื้อของพรรคนะครับ มาร่วมถ่ายรูปด้วยกันครับ ขอเชิญครับทุกคนครับ ครับที่ใส่เสื้อขอเชิญนะครับ ทุกคนนะครับ โต๊ะด้านซ้ายมือที่หันหลังให้ผมนะครับ ผู้หญิงคนหนึ่งขอเชิญบนเวทีนะครับ รีบนิดนึงครับรีบนิดนึงเพราะนักร้องของเรารออยู่นะครับ วันนี้มากันมากมายนะครับ พี่น้องพรรคเพื่อชาติไทยที่ยังอยู่ที่โต๊ะนะครับท่านดูมาเป็นภาพที่สวยงามเป็นภาพที่สดใสเป็นภาพที่เข้มแข็งท่านตบมือให้เราหน่อยครับ ครับขอเสียงปรบมือดังๆนะครับขอเสียงปรบมือดังๆครับเดี๋ยว อย่าเพิ่งไปนะครับเดี๋ยวหัวหน้าก็จะกล่าวกับพวกเราขอยืนเป็น background ไม่นาน ชูมือก่อนนะครับไม่นานครับประมาณชั่วโมงเดียวครับ ตบมือดังๆอีกทีนะครับ ภาพนี้จะส่งถึงพี่น้องพรรคเพื่อชาติไทยทาง YouTube ให้เห็นกันทั้ง 77 จังหวัดบ่งบอกถึงความเข้มแข็งเป็นบ่งบอกถึงความพร้อมในทุกด้านของการที่จะ ชนะศึกเลือกตั้งในครั้งที่จะถึงนี้นะครับในโอกาสนี้นะครับขอพี่น้องนะครับได้พบกับ คำปราศัย ได้พบกับความตั้งใจ ของหัวหน้าพรรคการเมืองพรรคเพื่อชาติไทยของเราที่มีความตั้งใจอย่างแรงกล้าที่จะทำพรรคการเมืองให้เป็นสถาบันทางการเมืองที่จะทำพรรคการเมืองให้เป็นที่พึ่งที่พิงที่หวังของพี่น้อง ประชาชนทั้งประเทศนะครับขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับท่านสสคฑาเทพเตชะเดชเรืองกุลครับ